มาค่ะพูลวิลล่าติดทะเล ราคาเพียง หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มาดูกันค่ะ ราคานี้ได้อะไรกันบ้าง หลังนี้พักได้ สิบห้า คน เสริมได้สูงสุดถึง ยี่สิบ คนเลยนะแกแล้วชายหาดบางเสร่เนี่ยบอกเลยว่าสวยเงียบสงบมากๆ
แก
แล้วแถวเนี้ยหาของกินง่ายมาก เดินข้ามถนนไปปุ๊บก็ถึงทะเลปั๊บ บอกเลยว่าหาดหน้าบ้านเนี่ยสะอาดมากแกแล้วดูไว้ตอนพระอาทิตย์ตกดิโคตรฟินได้สไลเดอร์พร้อมสระว่ายน้ำขนาดสี่คูณหกเมตรแถมสระว่ายน้ำเนี่ยมองไปแล้วระนาบกับทะเลเลยอะห้องนั่งเล่นภายในบ้านเนี่ยบอกเลยว่าโซจึ้งไม่แพ้กัน
แก น่ะ แถม
มีโซฟาแล้วก็โต๊ะสนุกกลางห้องเลยนะ
มี
พาไปดูโซนครัวกันบ้างค่ะ อุปกรณ์นี้อย่างครบ ซื้อวัตถุดิบมาแล้วลุยเลย บ้านนี้เขามีทั้งหมด สี่ ห้องนอน พักได้ทั้งหมด สิบห้า คน เสริมได้สูงสุดถึง ยี่สิบ คนห้องนี้นะสุดยอดเลยอ่ะ
คน
เป็น sea view แล้วก็เป็น pool access แต่ถ้าใครชอบแบบ private นะ แนะนำห้องนี้เลย พัก สิบห้า คนเนี่ยเขามีห้องน้ำเยอะถึง สี่ ห้อง แกแล้วดูห้องนี้ดีมีอ่างอาบน้ำด้วยอ่ะ ซีวิวพูลวิลล่าบางเสร่เนี่ยมีที่จอดรถแบบเหลือเฟือเลยนะ ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกบอกเลยว่าฟินมาก เล่นน้ำปาร์ตี้ hang out หรือจะลงไปเล่นที่ชายหาดก็ได้นะ แกแล้วตอนกลางคืนสระว่ายน้ำเขาก็เปิดไฟแล้วสวยมากอ่ะ แกแต่ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะคะ สั่งหมูกระทะมาเลิศที่สุด ใครหาบ้านพูลวิลล่าริมทะเลในงบแค่คนละพันนิดๆนะ ทักมาเลย